กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับของรายการ POLITICIZE บ้าการเมืองประจำวันนี้อังคารที่ 28 มีนาคม 2566 เวลาขณะนี้ 15:39 น.อย่างที่เกริ่นไปในเบรกที่แล้วว่าในช่วงนี้ช่วงที่2เราจะไปดูการเมืองภาพ ไมโครหน่อย ในเบรกแรกเราไปดูการเมืองภาพแมกโครภาพใหญ่ไปแล้วเราจะไปเจาะสนามพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์เห็นเขาลือๆกันนะฮะว่ากาฬสินธุ์เนี่ยพรรคเพื่อไทย มีโอกาสที่จะแลนสไลด์ยกจังหวัดโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ เราจึงจะไปคุยกับผู้ที่รู้จากพื้นที่นี้เป็นอย่างดีคุณยุทธนาเกียรติดำเนินงามเป็นหัวหน้าศูนย์ข่าว Daily News หนังสือพิมพ์ Daily News ของภาคอีสานตอนบนนะฮะสวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
ครับสวัสดีครับคุณพัชระ
อ๋อ เป็นยังไงบ้างตอนนี้ทางกาฬสินธุ์ร้อนไหมครับ
คุณพัชระตอนนี้อุณหภูมิภาคอีสาน ร้อนแรงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใกล้วันที่3 เมษายนเนี่ย ระทึก แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเลยทำให้ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยผมว่ามันยิ่งกว่า PM 2.5 นะคุณพัชระ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้พอหลังจากที่มีการยุบสภาไปแล้วปีกองเชิด หัวกระไดบ้านของพี่น้องประชาชนในภาคอีสานของผมเนี่ยหัวกระไดบ้านไม่แห้งเลยครับ
มันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ มันจะลื่นด้วยซ้ำไปแต่ผู้สมัครก็ต้องเดินดีๆนะฮะเดี๋ยวลื่นล้มหัวก็ได้ <laughs> หัวแตกลงมานะฮะไปหาเสียงช่วงนี้
ครับ
PM 2.5 มีปัญหาที่กาฬสินธุ์ด้วยเหรอครับ
มีครับมี
โอ
ก็มีเป็นเพราะว่าในช่วง2
้
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
โอ
มีปัญ้หาเรื่องของบ่อขยะ
โอ
ก็เลย้ทำให้มีฝุ่นฟุ้งกระจายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นลมที่มาจาก ตะเข็บชายแดนที่อยู่ทางฝั่งลาว
ครับ ครับ
ที่เขาพัดเอา PM เข้ามา
มาถึงนี่ถึงกาฬสินธุ์เลย
ถึงครับถึง
โอ
ก็ถ้าตรวจส้อบนี่ทางบึงกาฬทางจังหวัดหนองคายทางจังหวัดนครพนมเยอะแยะนะฮะปัญหา PM 2.5
อ๋อส่วนหนึ่งก็เป็นเช่นนั้นมาจากเพื่อนบ้านของเราด้วยแต่ของเราก็หนักนะฮะ วันนี้ผมก็ได้เห็นภาพจากทางจังหวัดที่เขาส่งมาที่ภูชีฟ้าที่จังหวัดเชียงราย ก็ไฟเนี่ยลุกไหม้หมดทั้งภูชีฟ้าเลยโอ้โห เละเลยสิ่งที่เราเคยไปเห็นสวยงามสวยงามตอนนี้ก็ไหม้กัน เรียกว่าเตียนโล่งไปเลยอ้าวกลับมาดูในพื้นที่กาฬสินธุ์ พื้นที่นี้สส ของกาฬสินธุ์ได้ขยับขึ้นมาเป็นกี่คนท่านเนี่ย
เที่ยวนี้เป็น6คนครับเพิ่มขึ้น1คน
จาก5เป็น6นะฮะก็ถือว่า
ครับ
ไม่เล็กแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไรก็กลางๆค่อนไปทางสูงอยู่6ที่นั่ง6พื้นที่6สส6คนนี้คราวที่แล้วนี่ได้ พรรคไหนไปฮะ
เพื่อไทยครับ
เพื่อไทย
ได้พรรคเพื่อไทย5คนเลยครับ
5คนเลย
ก็จะมีคุณบุญเลื่อนสินทเลศคุณวีรวัฒน์โอสถานุเคราะห์คุณคมเดชชัยศิวามงคล คุณพีรเพชรศิริกุลแล้วก็คุณประเสริฐบุญเรืองกลุ่มนี้เป็นสสรุ่นรายคามครับเป็นรุ่นรายคามที่ถือว่ามือเก่า
แต่ว่าหนนี้เนี่ยจะได้เปล่าเพราะว่าลายครามนี่ก็เห็นว่ายกสถานะให้ขึ้นหิ้งไปนะแต่ว่าเอาก็ลายใหม่มาแต่ยังไงก็ตามที เดี๋ยวไปให้ คุณยุทธนาได้วิเคราะห์หน่อยว่างวดนี้เนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้าง
ผมอธิบายแบบนี้คุณพัชระ จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ย คุณพัชระจั่วหัวบอกว่าจะมีโอกาสแลนสไลด์หรือไม่
ของเพื่อไทย
ผมจะอธิบายครับจะอธิบายในภาพรวมอย่างนี้ก็แล้วกันว่าในการเลือกตั้งคราวของปี 2562 ที่ผ่านมาเนี่ย ในเขตพื้นที่ที่ผมรับผิดชอบอยู่หมายถึงพื้นที่ข่าวนะครับ12 จังหวัดเนี่ย ปรากฏว่ามีจำนวนสสเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยประมาณ58เก้าอี้58ที่นั่ง
ครับ
ของ12จังหวัดอีสานตอนบน
ครับ
คราวที่แล้วเนี่ยปรากฏว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยกวาดมาถึงผมใช้คำว่ากวาดก็แล้วกันเพราะว่าได้มาถึง53ที่นั่ง
โอ้โห53ใน58เลย
ใช่ครับแล้วก็ในคราวที่ผ่านมาเนี่ยการเลือกตั้ง
นั่นบนเงื่อนไขของปี62นี่บนเงื่อนไขที่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยยั้งมืออยู่นะเพราะว่าไปแตกแบงค์พันมีพรรคที่ถูกยุบไปอ่ะนะฮะ
ใช่
นั่นนะตอนนั้นน่ะ
คือตรงนี้แหละ
นั่นถือว่ายังยั้งอยู่แต่หนนี้นี่อาจจะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นเดิมหรือไม่อ้าวเชิญต่อฮะเมื่อกี้53ใน58
ที่ผม ใช่ผมใช้คำว่าชาวบ้านเขายังตั้งตัวไม่ได้ เพราะหลังจากที่มีแอนออกมาเนี่ยแล้วก็มีการเลือกตั้ง แล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ยังได้ถึง53ที่นั่ง แต่คราวนี้คุณพัชระ การรณรงค์ในเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งก่อนที่จะมีการยุบสภา แล้วก็การรณรงค์ของพรรคการเมืองต่างๆผมจะใช้คำว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาค่อนข้าง ที่จะตั้งตัวได้นะ ตั้งตัวได้หมายถึงว่าคนอีสานนี่แปลกครับคุณพัชระคือพอผลสุดท้ายเนี่ยลึกๆลงไปเนี่ยมันเหมือนกับว่า เขาก็จะคิดอยู่ว่าเขาจะเลือกใครแล้วแล้วก็วันเนี้ยผมก็ค่อนข้างที่จะเชื่อตรงนั้นว่า พี่น้องประชาชนคนอีสานเนี่ยเขาก็คิดแล้วว่าเขาจะเลือกใคร ดังนั้นเนี่ยในเชิงของการรณรงค์ซึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยถ้าเป็นจังหวัดในภาคอีสาน20จังหวัดเนี่ยถือว่าเป็นสะดืออีสาน
อืม อืม
เป็นจุดศูนย์กลาง
ฮะ
แล้วก็คราวนี้เนี่ยถ้าเรามาโฟกัสที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นมากมาย คือเปลี่ยนแปลงครั้งแรกเนี่ยที่ผมเคยพูดในรายการไว้ว่า ก่อนหน้านั้นในเขตเลือกตั้งที่1เนี่ยจะเป็นทางด้านของคุณบุญลื่นศรีทะเลศที่จะลง แต่คุณบุญลื่นศรีทะเลศเนี่ยเขาไม่ลง
อ่าฮะ อืม
เพราะว่าเขามีเงื่อนไขว่าเขาต้องการที่จะส่งลูกชายเนี่ยคุณธินพลศรีทะเลศเนี่ยไปลงในเขตเลือกตั้งที่5
ครับ
วันนั้น ผมจำได้ว่าผมบอกว่ามันมีดีลลับๆดีลลับๆของคุณวิรัตพิมพนิษฐ์
อืม อืมอืม
ซึ่งอยู่ในซีกของภูมิใจไทย แล้วก็ปรากฏว่าดีลเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงเมื่อประมาณ1เดือนที่ผ่านมา
อืม อืม
เราก็เลยปรากฏว่า ในเขตเลือกตั้งที่1เนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเมื่อวานก็เพิ่งพามวรีบทไป ก็เขาก็เลยเลือกเอาทางด้านของคุณวิรัตพิมพนิษฐ์เนี่ยลงชัดเจนแล้วนะครับ เป็นว่าที่ผู้สมัครลงในเขตเลือกตั้งที่ 1แล้วก็ในเขตเลือกตั้งที่2เนี่ยแต่เดิมเนี่ย
อืม อ่าอ่าอ่า ซึ่งคุณวิรัต
จะเป็นทางด้าน
นะฮะพิมพนิษฐ์หรือว่าเสี่ยหมูเนี่ยนะฮะมีโอกาสที่จะ ได้เป็นสส ค่อนข้างสูง
เนี่ยเขาก็ถือว่าเขาก็ได้เขต2อีก ของนามของตระกูลพิมพนิษฐ์เนี่ย ก็ได้คุณพลากรพิมพนิษฐ์หรือสจบอล มาลงแทน
อืม
ลุงกุ้ง คุณวีรวัฒน์โอสถานุเคราะห์ซึ่งลุงกุ้งเนี่ยขยับขึ้นไปอยู่บัญชีรายชื่อ
อืม อืม
ส่วนในเขตเลือกตั้งที่3เนี่ย
อ๋อถึงเริ่มถึงบางอ้อแล้วว่าคุณวิรัตเนี่ยที่ย้ายจากภูมิใจไทยมาอยู่เพื่อไทยเนี่ย ตัวก็มาลงเขตหนึ่งแล้วก็ให้ลูกลงเขตสองได้ด้วยอีกต่างหาก
หลานครับหลานชาย
เอาหลานลงในเขตสองได้ด้วยนะฮะ
ครับครับ
ทั้งที่ตัวของคุณวิรัตเนี่ยเป็นถึง เลขาของคุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
เป็นที่ปรึกษาครับ
เป็นที่ปรึกษาใช่ไหมอ๋อ
ครับครับ
โอเคเข้าใจแล้วอืม
ต่อจากนั้นเนี่ยก็เลยเราก็เลยมาดูเขตที่3เขตที่3ครั้งนี้เนี่ยตัวจริงก็ไม่ได้ลงนะฮะ ตัวจริงนี่สสเดิมก็คือคุณคมเดชชัยศิวามงคล
อืม ครับ
แต่ว่ารอบนี้ให้คุณแหม่มหรือยันยงรัตน์ ชัยศิวามงคลซึ่งเป็นศรีภรรยาเนี่ยแหละเป็นภรรยาของคุณเงินเนี่ยเขาลงแทนในเขตเลือกตั้งที่3
อืม
ส่วนในเขตเลือกตั้งที่4ก็ยังเป็นสสหน้าเดิมครับคุณพีรเพชรศิริกุล ส่วนเดี๋ยวผมข้ามเขตเลือกตั้งที่5นะส่วนในเขตเลือกตั้งที่6เนี่ย จะเป็นคุณประเสริฐบุญเรืองก็คือสสเดิม แต่ที่ผมข้ามในเขตเลือกตั้งที่5เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ที่ถามว่าจะแลนไม่แลนสไลด์เนี่ยจริงๆแล้วผมก็มองว่า
อืม
หลังจากที่มีการปราศัยโดยคณะครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยคุณอุ้งอิงเนี่ยเขามาปราศัยอยู่ที่อำเภอ ยางตลาด เสียงตอบรับดีมากแล้วก็พี่น้องประชาชนให้การสนับสนุนแต่ตอนนี้พอหลังจากที่ได้มีการ เคลื่อนไหวกันของว่าที่ผู้สมัครที่เป็นหน้าใหม่ๆหน้าใหม่ๆในครั้งนี้เนี่ยมีถึง4คนนะครับคือเขต1เขต2เขต3แล้วก็เขต5ซึ่งในเขตเลือกตั้งที่5เนี่ยเป็นลูกชายของคุณบุญลื่นศรีทะเลศครับคุณพัชระ
อืม
หรือเสี่ยตั้มเนี่ยเขาลงในเขตเลือกตั้งที่5 ถามว่าทำไมจะต้องมาโฟกัสในเขตเลือกตั้งที่5เพราะว่าในเขตคือถ้า
ครับ
ผมบอกว่าเอาชัวร์ๆเลยนะ การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเพื่อไทยเนี่ยเขตเลือกตั้งที่1เนี่ยจบละคุณวิรัตพิมพนิษฐ์เนี่ยน่าจะชนะ แล้วก็ในเขตเลือกตั้งที่4แล้วก็เขตเลือกตั้งที่6ที่4ก็คุณพิรเพชรนี่ก็น่าจะชนะส่วนเขตเลือกตั้งที่6เนี่ยก็น่าจะชนะ แต่ว่าแล้วก็ในเขตเลือกตั้งที่3ตอนนี้ผมก็ให้ 55% ที่จะชนะ แล้วก็ในส่วนของเขตเลือกตั้งที่2เนี่ยเขตนี้
อืม
50-50 ยัง 50-50 อยู่
อ่า
เขตเลือกตั้งที่2เนี่ยคุณพลากรพิมพนิษฐ์เนี่ยจะต้องไปชนกับคุณวันเพ็ญเศรษฐรักษา
อืม
หรือเจ๊นางลงทานซึ่งคนนี้เนี่ยเขาก็สู้เกี่ยวเรื่องของการเลือกตั้งมาโดยตลอด
คะแนนดีด้วย
คะแนนดีคราวที่แล้วก็แพ้ไปไม่กี่พันคะแนน
อืม
ซึ่งคราวนี้เนี่ยลงในนามของพรรคไทยสร้างไทยและคนนี้เป็นมีดีกรีด้วยนะฮะ เป็นดีกรีเป็นถึงรองเลขานุการพรรคเลขาธิการพรรคของไทยสร้างไทย
อ๋อนี่เป็นความหวังหนึ่งของเจ๊หน่อยสุดารัตน์
แน่นอนครับ
อืม
แต่ว่าในเขตเลือกตั้งที่5เนี่ยวันนี้ถ้าเกิดว่ามองเนี่ยผมมองว่าเขตเลือกตั้งที่5ของพรรคเพื่อไทยกาฬสินธุ์เนี่ยจะอ่อนที่สุด เพราะว่าตอนนี้เนี่ย คู่แข่ง คือพื้นที่ที่ผมจะอธิบายเนี่ยคำว่ามันจะมีคู่ชิงกับคู่เทียบ
ครับ
ถ้าเป็นคู่ชิงของคุณธินพลศรีทะเลศเนี่ยตอนเนี้ยถ้าถามว่าถ้าเลือกตั้งวันนี้พรุ่งนี้นะฮะกระแสที่เช็คกันมาเนี่ย คนที่คาดว่าน่าจะชนะเลือกตั้งคือคุณชานุวัฒน์วรามิตรจากค่ายพลังประชารัฐ
อืม
ส่วนคนที่จะเข้ามาเป็นอันดับที่2เนี่ยจะเป็นคุณประภาสยงควิสัย
อืม อืม
แห่งพรรคชาติไทยพัฒนา
อืม
ส่วนคุณธินพลศรีทะเลศเนี่ยตอนนี้เนี่ย ตกไปอยู่อันดับ3
อืม
อันนี้โพลของผมนะโพลส่วนตัวผมนะที่ผมมองของผมเอง
กระแสณวันนี้นะฮะ
โพลส่วนตัวผมบอกว่าโพลส่วนตัวกระแสเลยล่ะ
อ่า ครับครับอืมอืม
เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถามว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยคุณชานุวัฒน์เป็นใคร คุณชานุวัฒน์หรือเสี่ยโด่งเนี่ยเขาเป็นอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์
อืม
ซึ่งคราวที่แล้วก็แพ้คุณไข่มุกเฉลิมขวัญหล่อตระกูล แต่ชานุวัฒน์วรามิตรเนี่ยเป็นลูกชายของคุณแม่ชม้อยวรามิตรซึ่งท่านเสียไปแล้วนะครับคุณแม่ชม้อยหรือค่ายลงสีที่เขาบอกกัน
ครับ
แล้วก็น้องสาวเขาเนี่ยก็เป็นสมาชิกวุฒิสภาคุณพัฒนา แล้วในเขตเลือกตั้งที่5เนี่ยเป็นเขตที่เป็นเขตอำเภอกมลาไสยซึ่งเป็นบ้าน ของกลุ่มโรงสี ก็คือกลุ่มของวรามิตรดังนั้นเนี่ยเขตเนี้ยยังไงเขาก็แพ้ไม่ได้ มันก็เลยมีการเหลื่อมกันซึ่งถามว่าตอนนี้พอหลังจากที่ได้มีการยุบสภาเนี่ยคือตั้งแต่ก่อนการยุบสภาแล้ว คุณชานุวัฒน์เขาก็ลงพื้นที่มาตลอดแล้วคนนี้เนี่ย ทางด้านของลุงป้อมนะคุณพัชระ แอบมาดูตัวด้วยนะ
อยากได้อยู่
อยากได้อยู่ แอบ มีแอบมาดูตัวด้วย
อ่า
แอบมาดูตัวแล้วก็อีกเขตหนึ่งเนี่ยเขต3เนี่ยซึ่งลุงป้อมเนี่ยมาดูตัวเนี่ยก็คือคุณจำลองคุณวันทาในเขตเลือกตั้งที่3
อืม
ที่คราวที่แล้วก็แพ้ไป 3-4 พันคะแนนเท่านั้นเองนะครับของพรรคพลังประชารัฐ
ครับ อ่าฮะ
เนี่ยแหละฮะซึ่งพลังประชารัฐเนี่ยเขาก็จะหวังอยู่ใน2เขตนี่แหละคือเขต3กับเขตที่5
อืม
ส่วนในเขตที่2เนี่ยจะเป็นความหวังของไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อย
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันตรรกะมันพอหลังจากที่ผมบอกว่าหลังจากวันที่3เนี่ย หลังจากที่ผู้สมัครเขาเป็นว่าที่ผู้สมัครเป็นผู้สมัครเต็มตัวเนี่ย นั่นแหละ ตรงนั้นแหละก็จะเริ่มวัดกันของจริงอ่ะกำลังจะเกิดขึ้น
ครับ
ว่าจะเดินกันยังไง
อืม ฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ก็ถ้าพูดถึงแนวโน้มแบบนั้นพูดถึงลุงป้อมเช่นนั้นผมก็คิดว่า ถ้างั้นเนี่ยพี่เปาก็คุณยุทธนาก็อาจจะได้ เห็นการเยื้องย่างเยือนกาฬสินธุ์ของพลเอกธรรมรักษ์ บ้างนะฮะ
ของท่านธรรมรักษ์อิศรางกูลณอยุธยา
<laughs>
คือจริงๆจริงๆแล้วท่านอยู่เพื่อไทยอะนะฮะแล้วก็มีความสัมพันธ์กับคนกาฬสินธุ์พอสมควรนะคุณพัชระ
อ่า อ่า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 
พอสมควรเลยท่านมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์บ่อยท่านก็เคลื่อนไหวในโซนอีสาน
อ่า อ่าฮะ
แหมถ้ามาก็ดีดีฮะจะได้ไปพูดคุยกัน
อ่าเดี๋ยวคงจะได้เห็นนะฮะ <laughs> แม่ระดับบิ๊กแอดนะฮะพลเอกธรรมรักษ์อิศรางกูลณอยุธยามาอยู่เคียงข้างกับลุงป้อมเนี่ยมันต้องมีอะไรซ่อนเร้นอยู่ที่เรายังไม่เห็น แม้เรายังไม่เห็นดาบนะฮะเราเห็นรอยยิ้มก็คล้ายกับดาบอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ครับใช่ ครับ
การเลือกตั้งเนี่ยมันเป็น มันเป็น DNA บางส่วนของทหารที่ มีความเชี่ยวชาญอยู่ในพื้นที่นะฮะ ฉะนั้นก็จะได้เห็นทหารเพ่นพ่านเพ่นพ่านกันพอสมควรนะฮะ
ครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองว่าเอาพลเอกธรรมรักษ์มาทำอะไร กาฬสินธุ์เนี่ยก็คุ้นเคยใช่ไหม
คุ้นเคยมากเลยครับกาฬสินธุ์นี่คุ้นเคยมาก
มากเลยด้วย
มากครับมาก
เออ อ๋อครับนึกว่าจะไปแต่บุรีรัมย์อย่างเดียวจะมากาฬสินธุ์ด้วยนะ
ครับ
เออเออ
คงต้องมานะฮะเพราะหวัง2เก้าอี้เขาหวังเขต3กับเขตที่5
ครับ
ที่เห็นชัดๆเลยนะครับ
อืม
ไอ้ตรงนี้ดูจากตัวบุคคลที่ลงเนี่ยพวกคุณจำลองภูนวลทาเนี่ยเขาก็มีตำแหน่งอยู่ในสำนักนายกเหมือนกัน
ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาส่วนคุณชานุวัฒน์เนี่ยก็ได้รับแรงผลักดันจากน้องสาว
อืม
คุณภัทรวรามิตร
ก็มีน้องสาวเป็นสวนี่ก็คงต้องไม่ธรรมดานะฮะ
ครับ
ไม่สายลุงปู่ลุงตู่ก็ลุงป้อมแหละไม่สายใดก็สายหนึ่ง
ครับ
<laughs>
คือค่อนข้างที่จะ น่าเป็นห่วงเพื่อไทยอ่ะนะถ้าถามว่าจะแลนสไลด์หรือเปล่า
อ่าอ่า ถ้าฟังดูตามนี้ก็หมายความว่านอกจากจะไม่แลนสไลด์แล้วยังได้ไม่เท่าเดิมกับปี62ด้วยปี62นี่ยังบอกยกจังหวัด5ที่นั่ง
คือถ้า
ผลนี้มี6ที่นั่งแต่ว่าที่ชัวร์ๆตอนนี้
ครับ
ฟังดูว่าก็คือ3
4ที่นั่ง
3หรือ4
ครับ
นะฮะ 3 หรือ 4นะ
3หรือ 4 ที่นั่ง ครับ
อันนี้เราสังเคราะห์กันณวันนี้นะ28มีนายังไม่
ใช่ ใช่
รวมถึงวันอื่นๆที่เหลือด้วยอาจจะมีกลยุทธ์พิเศษพิสดารเพิ่มเติมในแต่ละฝ่ายขึ้นมาในอนาคตได้
คือ ยังไม่ได้เบอร์
อ่า
ยังไม่ได้เบอร์
อ่า
แต่เห็นความเคลื่อนไหว
อ่าอ่าอ่า
แล้ว ก็แต่ละคนเนี่ยตอนนี้ก็ คือตอนนี้นักการเมืองไม่กลัวร้อนนะครับไม่กลัวร้อนเลย ตอนนี้อุณหภูมิกาฬสินธุ์ก็40กว่าองศา
เด อ่า
ไม่กลัวร้อนตอนนี้หน้าดำครับตอนนี้หน้าดำหมดแล้ว
40 กว่าแล้ว อืม ครับ
ร้อนมากเลยแล้วก็ลมเนี่ยนิ่งมากเลย ผมก็เป็นห่วงนักการเมืองนะคุณพัชระกลัวเขาสโตรก
โอ้โห ว่า กลัว heat stroke เหรอ <laughs> โอ้โห
ที่สโตรกก็เดินหาเสียงบ้างๆเดี๋ยวยุ่ง
เออ ก็เป็นหน้าที่ของเขาแล้วแหละนะฮะเพราะว่ามันบังเอิญมายุบสภาเอาตอนนี้พอดีไง
ครับ
มันก็ต้องเลือกแล้วอ่ะนะฮะถ้าให้นักการเมืองเลือกระหว่างมีเลือกตั้งกับไม่มีเลือกตั้งนี่ขอมีเลือกตั้งดีกว่า
ครับ ครับ
ฉะนั้นในเมื่อมีเลือกตั้งแล้วให้แดดร้อนให้อุณหภูมิ50ก็จะเดิน แค่ 41 42เป็นอะไรไปนะฮะ
ครับ ครับ
<laughs> สู้ไหว
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะว่าคือในเกมของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันจริงๆตอนนี้มันก็มีคลื่นใต้น้ำนะคุณพัชระ
ยังไงฮะ
มันมีคลื่นใต้น้ำเพราะว่าล่าสุดเนี่ยผมก็เพิ่งเห็นบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย
อืม
ไม่มีชื่อป้าลื่นนะ
เอาป้ารื่นศรีทะเรศไม่มีเหรอฮะ
ไม่มีครับไม่มีในบัญชีรายชื่อ
อ้าวนี่ไงคะแนนในพื้นที่ไม่ดีไงเขต5
ครับคือไม่มีแต่กลับกลายเป็นว่าไปปรากฏชื่อของคุณอภิยุทธ์ณกาฬสินธุ์
เป็นใครฮะ
คุณอภิยุทธ์ณกาฬสินธุ์เนี่ยเป็นลูกชายของคุณวิวัฒนชัยณกาฬสินธุ์
อ้าวสายโน้นกลับมา
ครับที่คนกาฬสินธุ์นี่เขาจะเรียกคุณวิวัฒนชัยเสี่ยอู๊ดเนี่ย ว่าจอมขมังเวท จอมขมังเวทมาแล้วนะ
คุณวิวัฒนชัยตอนนี้ก็อยู่สบายแล้วกิจการ
มี เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมหาศาลบานตะไทยฉะนั้นเนี่ยโอ้เลยส่งทายาทนะฮะมาแทนนะฮะ
ครับ ก็คงจะเป็น
มีทายาททางการเมือง
สายที่ท่านสมศักดิ์เทพสุทิน ดึงมา อยู่ในบัญชีรายชื่อ
ครับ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 โอ้ได้ข้อมูลเยอะเลยกาฬสินธุ์วันนี้นะฮะ เราจะมีนัดคุยกันกับคุณยุทธนาเกียรติดำเนินงามหัวหน้าศูนย์ข่าวเดลินิวส์อีสานตอนบนนะฮะหรือว่าพี่เปานี่ สัปดาห์ละหนหรืออาจจะ2หน3หนเมื่อปีกลองใกล้ๆเข้ามาแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตภาคอีสานเพราะว่าพี่เปาเนี่ยรู้ข้อมูลเป็นอย่างดีท่านผู้ฟังติดตามได้เป็นระยะนะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วผม พร้อมด้วยคุณยุทธนา ก็ลาท่านผู้ฟังไปพร้อมกันกับ POLITICIZE ในวันนี้พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่าย 3สวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 ครับ